สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ บ่เช้าแล้วสวยแล้วล่ะ วันนี้มาส่ง ของท่าเรือคลองเตยนะครับเนี่ยตอนนี้อยู่สะพานภูมิพลหนึ่งหรือว่าปู่เจ้าสมิงพรายนั่นเอง แล้วก็ เนี่ยเฮามาลงพระรามสามนะครับ เดินทางเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งว่า เข้าท่าเรือนี่มันต้อง เฮ็ดจังไดแหน่ต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ ซื้อตั๋วเข้าแล้วก็ แล้วก็ต้องจ่ายอันนี้เงินสำรองก่อนแล้วค่อยไปเบิกเอานำชิปปิ้งนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิลงสะพาน แล่นได้สิบโมงนะครับ เพราะว่ามันอยู่เขตกรุงเทพนะแล่นได้สิบโมง ครับผมก็เนี่ยลงไป พระรามสาม เจอ สี่แยกเลี้ยวซ้าย แล่นไปนางลิ้นจี่ไปนั่นแหละครับ แยกกงสุลไปนี่แหละครับ ครับผม เอาเดินทางเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนถึงท่าเรือกันเลยครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนไอ้เดินทางไป เข้าไปในกรุงเทพเพราะว่ารถมันหลายเข้ากรุงเทพมา แล้วก็ทางมันก็แคบนำ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลยตอนซื้อตั๋วเข้าเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ฮอดสี่แยกกงสุลแล้วนะครับ กงสุลกากร เฮาตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวตรงไป ลอดใต้ทางด่วนไปก็ฮอดแล้วครับท่าเรือคลองเตย ครับผมรถก็สีเป็นสีหลายๆแน่ บ่ได้มาโดนเขาเฮ็ดสะพานแล้วมื้อนึงไปจอดติดไฟแดงผมบ่รู้ <laughs> เอ้ยมาแม่น สองสามเดือนแล้วบ่ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนฮอดกันเลย ครับผม เบิ่งสลัม เนาะ สลัมคลองเตย อ่ะ มาถึงแล้วครับ ท่าเรือคลองเตย นี่ครับ อะ ไม่ต้องซื้ ตั๋วเหรอ นี่ครับ ต้องซื้อตั๋วก่อนเปล่า ไม่มีบัตรไปซื้อตั๋วก่อน บ่มีตั๋วเขา เขาไปเขาก็ด่ากูตัวบักหามเอ้ย บอกไปซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วก่อนนึงเสยตุ๋ย ผู้ใดที่บ่เคยมานะครับเบิ่งไว้เด้อครับเด้อ ขั้นตอนมันมีหยังแหน่ ถ้าสมมุติรถบ่มีบัตรเข้า ถ้ารถคันเก่าผมมันมีอยู่อันนี้คันนี้ มันบ่มี บ่มีคือบัตรเข้าท่าเรือก็ต้องไปซื้อจักบาทบุจำบ่ได้ร้อย ร้อยสิบบาทหรือร้อยจักบาทนี่ล่ะ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน ซื้อตั๋วผ่านท่านะครับ ซื้อตั๋วแล้วค่อยเข้าไปได้เข้าไปแล้วต้องไปเสียอีก พันกว่าบาท ครับผม ผมพาลงไปเบิ่ง นี่ลงมา ไม่ได้มาโดนผมก็ลืมมือกันเด้เอาเขียนไงวะ กรอกแบบฟอร์ม ค่าธรรมเนียมร้อยเจ็ดบาท
ครับเสร็จแล้วนะครับดูให้
ก็จะให้แบบนี้มากนะครับ บอกได้แล้ว เอาไปยื่น ยื่นพิษ มายื่นนี่นะครับ ได้แล้ว ได้ตั๋วแล้ว ได้ตั๋วแล้วรอบัตรก่อน ครับผม แล้วเราก็เข้าไปนี่ เสร็จแล้วใช่ป่ะครับ อันใบสีเหลืองนี่ไว้ออก เดี๋ยวเดินทางเขาเลย นี่เอาใบอันนี้ยื่นให้เขานะครับ แต่ว่ามีใบอันนี้ก็ เนี่ย เขาว่าได้นะครับตรงนี้นะครับ ครับผม อืม เดี๋ยวบ่พ้นอ่ามันนี่ เนี่ยยืนนี่นะครับ นี่ เขาตรวจนะครับ ใบนี้เก็บไว้ออกนะครับหายบ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเสียบางนั้นอีก พันสิบบาท แต่รถสิบล้อรถหกล้อบ่หูเจ้าบาทแต่เทเลอร์มันพันกว่าบาทนะครับ เนี่ย อันนี้ราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าบาทห้าสิบสตางค์รถเทรลเลอร์ แปดล้อสิบล้อ สี่ร้อยหกสิบสามหกล้อสี่ร้อยสี่สิบหก เนี่ยเนี่ยจ่ายเนี่ย นี่เขาให้นี่มา มายืดซองนี่อีก เอาใบไหนครับ อืม อันนี้เขาใบหนึ่งเอาเอาใบนี้ใบหนึ่ง ครับเรียบร้อยสนี่กับเขาท่าได้แล้ว ครับผม แต่ใบเหลืองนี่อย่าให้มันหายนะครับหายออกก็ได้เด้ เนี่ย เก็บไว้ดีๆ ใส่เนาะมันเนี่ยเขาอยู่ใส่เนาะบัดนี้ เสาสี่เสาสี่ ใส่เนาะเสาสองเสาสาม ปุ่นเสาสี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บผ้าใบเก็บยัง ครับผมสวัสดีครับ